โอ้ย
ตรงนี้ครับ
เห็ดมันปูหน่อยนะบ่ล่ะเนาะจ้ะ งามๆเลยถ่ายพี่น้องเฮาเบิ่งแหน่
ออกหลายแฮง
หลายแฮงเจ้าสนุกว่าสิบ่
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับมื้อนี้บ่าวราญกับพาพี่พาน้องเข้าป่าเด้อครับ
มื้อนี้ออกจากป่าหน่อไม้เด้อจ้ามาเลาะเบิ่งเห็ดเนาะ
แม่นครับ <laughs> ครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันเช้าวันที่ 4 เดือนสิงหาปี65แล้วครับเนาะครับมื้อนี้ก็มาลุ้นมาตามกันเบิ่งว่ามื้อนี้บ่าวราญเข้าป่าเห็ดสิหมานบ่ครับ
<laughs> สิพอได้อยู่ได้กินบ่นะจ้า
แม่น
หาเบิ่งเห็ดไข่นะจ้าเพื่อได้ปิ้งได้ป่นกินกับต้มหน่อไม้เฮาเนาะบ่าวราญเนาะ
ครับ
พอเห็นหยังก็เก็บไปเด้อจ้ามื้อนี้
ครับก็รอช่วงเห็ดบูมอีกเทื่อนึงเนาะ
จ้าช่วงนี้เห็ดก็สิหายากแน่เนาะ
แม่น
แต่ว่าก็ไปลุ้นไปตามเบิ่งจ้าว่าบ่าวราญกับสาวนงสิหมานบ่นะจ้า
ครับ ไปกันเลยครับ ครับก็มาก็พอแล้วครับ
ส่งมาแล้วเนาะ สาวนงเห็นอยู่นี่สามดอกเด้อจ้ามื้อนี้สาวนงบ่ได้ใส่ถุงมือเด้อจ้าพี่น้องฝนตกเนาะ
ครับฝนก็ตกขี้ดินทรายก็
ตกเมื่อคืนนี่แล้วนี่เนาะ
แม่นทรายก็สิเปื้อนดอกเพิ่นแน่เนาะครับดอกหนึงครับอู้ดอกงามๆนี่ครับ
ดอกนี้แข็งดีแฮงนี่บ่ล่ะ
แม่น
อู้ขาเพิ่นคือใหญ่เลยอู้ยขาเพิ่นงามแฮงจ้ะ
แข็งดีแฮงครับนี่เห็ดปวกครับเห็ดปวก
ก็หัวหมูใหญ่เนาะ
ไอ้ขี้เก่าเพิ่นไข่ดอกงามๆนี่ครับน้ำยังหงดอกนี่ครับโอ้โอ้ยตาย
โอ้ย
ตรงนี้ครับ
เห็ดมันปูหน่อยนะบ่ล่ะเนาะจ้ะงามๆเลยถ่ายพี่น้องเฮาเบิ่งแหน่
ออกหลายแฮง
หลายแฮงเจ้าสนุกว่าสิบ่เอาก็เสียดายนะจ้ะเอาไปหมกก็แซ่บเด้อจ้ะแกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บจ้ะ
ยายไปเลย
โอ้ยออกคักเนาะ
เป็นห่มห่มใหญ่เลยครับ เป็นเหลืองๆไปเลยพุ่น
งามแฮงเนาะว่าแล้วนะ
งามแฮงครับถ้าน้องสิเก็บแล้วง่ายอยู่นะ
โอ้ยแต่เอาแต่ดอกใหญ่ๆเพิ่นเนาะว่าล้าน
บ่
เจ้านี่เนาะคุณพ่อรูปหล่อ
เฮ้ย
เฮ้ย <laughs> มาเล่นโอ้ยมันสิดีใจแฮงปานนั้น บุ้ยไอ
สมัคร
ว่าตอนนี้ไอเลยบ่ว่าล่ะฉันว่าสิบ่เอาก็เอาซ่อนเพิ่นเนาะจ้ะแล้วฉันก็เอาไปหมกใส่พริกใส่ใบผักอีตูหอมๆนะจ้ะ แต่สาวนงพ้ออยู่ได้บางหันหมู่หนึ่ง แต่ว่าขาเพิ่นบ่ยาวปานนี้ สาวนงก็เลยบ่เก็บจ้ะ ออกหลายคือกัน มา มา มา
ไปเลย
เดี๋ยวอาจจะดอกเป็นสีใหญ่ๆ เนาะจ้ะ โอ้ งามแฮง ออกหมู่ใหญ่คักเนาะ
แม่น
โอ้ย พี่น้องบางท่านจะเอิ้นเห็ดหยังเด้อจ้ะ เอิ้นบ่คือกันเนาะ อีกแบบหนึ่งก็ มันปูแบบหนึ่งก็ออกดอกสีชมพูเนาะ
สีออกส้มๆ เลย สีชมพู ออกม่วง
พี่น้องเพิ่นก็กินคือกันเด้อจ้ะ
โอ้ย ยุงก็หลายคัก
ถ้ายาก็บ่อยู่เนาะบ่ล่ะเนาะ
แม่น
พอดีตัวบ่ล่ะนี่เอาไปหมก เห็ดไข่เฮาก็ได้พอปิ้งแล้วเด้อจ้ะ พอป่นแล้วเนาะ
แม่นครับ จะพอได้เข้ามาพอนโดนครับ
จ้า หันพาไปต้องก็ได้ไปเอามุม
ให้ไปเหยียบเพิ่นเด้อ นี่ๆ ข้างหลัง ข้างหลังสาวนงนี่
เห็นอยู่
ขายาว
ขาบ่สั้นคือขาบ่ลานแล้ว สองบ่าวเพิ่นก็หมานเห็ดขนาดเนาะ
แม่น
โทรมาเอิ้นจั่งใดเนาะ อยู่คนละหม่องละบ่อน <laughs> เห็ดปวกเขาก็ได้เก็บเพิ่นว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวมื้ออื่น
สิได้พ้อกันอยู่ดอกเนาะ
มื้ออื่นก่อน
<laughs> มีเงินเติมน้ำมันรถบ่ล่ะเฮา <laughs> โอ้ย ยากแฮง
นี่ก็ย่างลัดทุ่งเนาะ
<laughs> ยากแต่แนวเดียวเนาะ ยากแต่นำเงินนำทอง บ่หาก็บ่ได้กิน พี่น้องสิว่าสาวนงมาจ่มหยังข้อยฟัง โอ้ มันยินจังซี่เนาะมาแล้วเนาะ
แม่น
คันนี้ก็เดี๋ยวจังนี่ก็ได้ เดี๋ยวสาวนงเก็บก่อน เพราะว่าคันถ่ายเบิดสิโดนเนาะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นหลายแฮงจ้ะ เดี๋ยวจั่งไปรอเบิ่งเวลาเฮาพ้อเห็ดชนิดอื่นเนาะ
แม่นครับ ครับ นี่เห็ดมันปูเฮาครับ เห็ดมันปูน้อยครับ โอ้ ดอกเหลือง
งามแฮงเนาะ
อร่ามเลย ปานทองคำเลยครับ
เป็นหมกใหญ่อยู่เนาะจ้ะ เพราะว่า แม่น บ่ได้เก็บเอาเบิดทุกดอกเด้อจ้ะ ดอกน้อยเพิ่นก็ปล่อยเพิ่นไว้เพิ่นใหญ่เนาะ
ไปเลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆ เพิ่นครับ ไปครับ ไปหาเห็ดไข่ต่อ สาวนงพ้ออีกแล้วครับ ไข่ดอกงาม โอ้ย หลังงามเลยเนาะ
จ้า ดอกสวยเนาะ
แม่น
อุ้ย ขาเพิ่น ดอกงามๆ เลยจ้ะ
ไข่จุ่มงามครับ
ดอกเห็ดเปื่อนเนาะ
ฝนตก เก็บเลย พอแล้วครับ
โอ้ เห็ดปวกแดงเนาะ
โอ้
ไข่อยู่เด้อบ่ล่ะ ยังดอกงามอยู่เด้อ
ยังแข็งดีอยู่ครับ
เตรียมเฮาก็ไว้เตรียมพร้อมมาเนาะ
เออ นี่ก็พอแล้ว มีด
บ่คิดว่าสิพ้อเห็ดปวกเด้อจ้ะ
มีดใหญ่นี่ก็พอแล้ว ให้เพิ่นเซาออกกันเนาะ
จ้า
เอาเพิ่นออกโดนเลยป่านี่
มันมีจูมเพิ่นบ่ นี่ <laughs> มันถามหาจูมอยู่
อ๋อ เห็ดซาลาเปาครับ
เห็ดผึ้งเปา ผึ้งตอง ผึ้งหอมเนาะ ผึ้งกาแฟ แม่นครับ เด้อจ้ะ แล้วแต่สิเอิ้นเนาะจ้ะ
สองดอก
สองดอก เพราะร้านทองพระรามคือของจอกจอกนี่เด้อ <laughs> ก็ยังกินข้าวอยู่
หิวข้าวอีกไปจัก
โอ้ ดอกงามแฮงเนาะ
แม่น
บานแล้วก็มาเอาจูมเนาะบานนี้เนาะ
จูมงามๆครับ
แม่ปูมันมานี่ <laughs> ยังแข็งๆงามๆอยู่เด้อจ้ะ
ออกเป็นหมู่เลยครับ
ออกย้ายไปเลยเนาะ
แม่น ดอกใหญ่ครับ
เห็ดผึ้งเปานี่ เวลาเพิ่นดิบๆเนี่ยเพิ่นสิมีกลิ่นเฉพาะตัวเพิ่นเนาะมาล่ะเนาะ
แม่นครับ
แต่เวลาเฮาแกงเนี่ยบ่มีกลิ่นเด้อจ้ะ แล้วก็แซ่บคือเห็ดผึ้งทั่วๆไปเนาะจ้ะ
แม่น อ๋อ เห็ดไข่ขาวครับ
ก็อยู่งามแท้เนาะ
แม่น
ไข่ขาว โอ้ย เลยไข่โพนเนาะจ้ะ
ไข่โพน เห็ดไข่
เกิดอยู่ในหลุมเลยจ้ะ
เห็ดไข่ดอกนี่คือสิ 2 โลเนาะ <laughs> ยังครับ หายากคักครับ ปวกขาวครับ
มีดอกเดียวเนาะ น่าจะมีอ้อมโพนอยู่เนี่ยเนาะจ้ะ ขาเพิ่นเฮ้ย งามแฮงจ้ะ
สาวนุ่งพออีกแล้วครับ ไข่ครับ เห็ดไข่
ไข่ดอกงามๆเลยจ้า โอ้ยเห็ดก็อึดแดงแล้วนะเนาะ
แม่นครับ
ดอกดอกไปก็มีเป็นไง
เพิ่นก็มีเพิ่นก็ออกไปเรื่อยเนาะแต่ว่าห่างๆนี่เนาะ
พี่น้องเขาก็หลายเนาะจ้ะ
แม่น
แบ่งกันไปกินจ้ะคนละเล็กละน้อยเนาะ พวกเห็ดปวกแดงอีกแล้วจ้ะปวกแดงปวกไฟปวกฟ้านเนาะเอ้า
เอา <laughs> มันถือฝน
ก็ไม่ขาบ่หลาย โอ้ยเสียดายเนาะจ้ะ
ดอก ข้างดอกเพิ่นก็เปื่อยเนาะ
มันดอกก็จนขึ้นล่าเนาะ
แม่น
ถามว่าล่ามโดนแห้งจ้ะ
โพนก็เป็นโพนดินทรายเนาะ
จ้า โอ้ยพอตอนเพิ่นงามๆมันเด้นะมาเนาะ
แม่น
คือสิคักแห้งจ้ะ นี่แล้วนะคะใกล้ๆนะคะ อุ้ยมีแมงหยังเนาะบัดนี้
โอ้งัดง่ายแฮงเนาะ
งัดง่ายแต่ว่าขาเพิ่นบ่ยาวเด้อจ้ะขาเพิ่นบ่สมบูรณ์ปานใดเนาะ
แม่น
แต่ว่ามื้อแลงนี่คาดว่าว่าลากับสาวน้องสิได้ไปนอนเฝ้าเห็ดปวกอีกแล้วจ้ะให้ข่าวส่งมานะ
<laughs>
<laughs> สิไปนอนเฮือนอีกดอกมื้อแลงนี่
เบิ่งก่อนเนาะ
จ้าเธอก็รู้เบิ่งเด้อจ้ะ
ถือฝนครับ
เขาว่าเจอฝนเนี่ย ดอกก็สิบ่เปื้อนปานนี้เนาะมาเนาะ
กระดอก ดอกสีแข็งดีอย่างเนาะ
จ้า สิได้โอ้อยู่ได้กับหมู่เหลือกสิเฮาพอเนาะ
แม่น ออกอ้อมโพนแต่ว่าบ่หลายเนาะ
ออกโพนกันเด้อจ้ะ
โอ้ยนี่ครับสามดอก
ก็เสียดายเนาะดอกใหญ่เนาะเดี๋ยวให้ดูกัน
อะไรบ่สนุก กีบกีบกีบครับเพิ่น
กี่หัว ตอนนี้ขึ้นล่า
ลองเอาขึ้นมาได้ดอกเอาไว้เป็นเสือก
ตอนนี้เนาะเอาเป็นเสือเนาะจ้ะ โอ้ย ดอกซ้ำนี่เนาะมาแล้วเนาะ
โอ้ยโอ้ยสนุกสนุก
โอ้ค่ะ <laughs> อย่างนั้น
ขาขาขา
ขาวอ่ะ ขาขาขา
ยำเสียบไปเด้อขาเห็ดปวกหวาน
บอก หวานอยู่ ขันหวานเขาคือว่าเอาไปเห็ดน้ำตาลว่าเห็ดปวกเลย
ขาน้อง
อะไรคะ
กินไว้
กินอยู่ พื้นที่เป็นกันลำบากเนี่ยนะจ๊ะ
โอ้ดอก
เพราะนั้น อย่าว่าภาษาหนุ่มหมางพูดเด้อจ้ะ เพิ่นเอายากเนาะ
นี่ ดินทรายครับเพิ่นผุออก
โอ้ดอกน้อยเพิ่น
เอาเห็ดปวกอยากมาเห็ดไข่ครับ
เกิดน้ำกันเลยนะ
แม่น เห็ดข้าวจี่ดอกคือจูมงาม
เห็ดข้าวจีเนาะโอ้ยดอกเพิ่น
แม่น แกงแซ่บคือกันเด้อเห็ดข้าวจี่ครับแต่ว่าสีสันเพิ่นบ่งาม
จ้า
เห็ดปวกตาบครับ
อยู่ผู้เดียวเนาะ ป่าหน่อไม้เฮาก็สิได้เว้นไว้จักมื้อสองมื้อก่อนเนาะมาลาเนาะ
แม่นครับ
ให้มาลากับสาวน้องไปล่าเห็ดปวกกันเด้อจ้ะ
ก็ขี้ครับ
มันสิได้ลงไปหารถแล้วเนาะ
แม่น
ให้มาลากับสาวน้องก็สิได้มาพักผ่อนแล้วจ้าเทื่อมื้อแลงเฮาได้ไปไต่เห็ดเนาะ
ครับ ครับ ในเวลาพาพี่พาน้องเมือบ้านนะครับ ยอดเห็ดที่เฮาได้หาหมานมื้อนี้ครับ
เห็ดปวกเฮาก็ได้อ้อนิดนึงเนาะเก็บสองจุ่มอยู่เด้อจ้ะเห็ดไข่ก็ได้ปิ้งอยู่จ้า
ครับเห็ดไข่ก็ได้ปิ้งได้ป่นอยู่ครับ
เป็นเห็ดผึ่งตองเนาะเห็ดผึ่งตองด้วยเห็ดผึ่งเปาเนาะจ้ะอยู่ข้างล่างแล้วก็เห็ดมันปูเนาะจ้ะ
ครับ
เวลาอาจสิบ่โดนเด้อจ้ะเพราะว่าสาวน้องเก็บเห็ดมันปูใส่แน่เนาะก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งเบิดทุกดอกเนาะจ้า
ครับ
แต่ว่าก็ถือว่าหมานอยู่เนาะว่าล่ะเนาะ
ครับก็ถือว่าหมานอยู่ครับ เข้าป่าก็บ่ผิดหวังครับ
อันนี้กี่มาเห็ดปวกเด้อจ้ะ <laughs> ดอกก็ยังงามๆอยู่เนาะจ้ะ
แม่นพิกัดเฮามื้อนี้ไสซะเนาะ
พิกัดเฮามื้อนี้ก็อยู่อบต.สังทอเด้อจ้ะอำเภอข้างในเนาะ
ครับ
จังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ
ครับ
ถ้าน้องก็ช่วงนี้ก็สิได้พักเข้าป่าหน่อไม้จักมื้อสองมื้อเนาะจ้ะ
แม่นครับ
ก็สิได้เคลียร์หน่อไม้ให้พี่น้องสั่งเนาะส่งให้
ครับ
มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ละจ้าส่งแล้วเดี๋ยวจังว่ากันใหม่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวไปซ่อมเบิ่งเห็ดปวกก่อนจ้าว่าเฮาสิมีพอได้เก็บได้กีบบ่เนาะจ้าเพราะว่าน้องๆส่งข่าวมาว่าเห็ดปวกเริ่มออกแล้วจ้าโซนทางบ้านเพิ่น
ครับแล้วมื้ออื่นถ้าบ่มีผิดพลาดหยังก็สิไปส่องเบิ่งเนาะ
จ้าคันผิดพลาดหยังคันเฮาบ่ได้ไปเฮาก็สิเข้าป่าหน่อไม้คือเก่าเนาะจ้า
แม่นครับชื่นชอบคลิปนี้จังไดก็อย่าลืมฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวราญนำแน่ กดกระดิ่งเพื่อสิได้รับคลิปใหม่ๆจากบ่าวราญครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องเมื่อบ้านนะครับ ครับก็พอกันคลิปใหม่มือใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า